Z-Turday Once More.
โดยดรสมชายผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยแพทย์และเภสัชกร ผิวสาวไร้สิว เมื่อดูแลบำรุงผิวอย่างถูกวิธี
ที่เห็นว่าเราไอ้อายแบบว่าเพิ่งจะ modify นะใช่เลยใช่เลยไว้รอก็ที่จะลุยที่ถอยนะไม่ได้กลัวคือแบบว่าถอยลงมาตั้งตัวนะใช่เลยใช่เลยไว้ลุยแล้วเธอจะติดใจเอ้ยไม่เคยจะอายคือแบบว่าเขินพอเป็นสไตล์นะเดียวเหอะเดียวเหอะไว้พร้อมแล้วเธอจะโดนซ่าซ่าแล้วมีพอตัวเพียงแต่วันนี้มันยังไม่ชัวร์นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไว้ชัวร์แล้วเราจะเข้าไปแต่แบบสั้นๆก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ ซ่าแบบพันไม่เจอเธอแล้วหัวใจเต้นทีซ่าแต่แบบวันๆมันเลยต้องถอยถอยทุกทีถึงจะแบบว่ายิ่งเจอยิ่งสั่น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 ก็ยิ่งสู้ตาย
เบรกที่เราคุยกันไปเรื่องของโรงเรียนของทั้ง3คนโอ้โหมีคนอินส่งข้อความมาพี่บิ๊กพูดถึงมาสเตอร์อำนาจขนาดนั้นกะว่าจะไม่กลับมาที่โรงเรียนเพนสมิธหรือไง
อ่าฮะ <laughs>
<laughs> เนาะน้องเขาฝากบอกว่าไม่กลัวอาจารย์ดุเอาเหรอ
อ๋อที่พูดมานับถือท่านครับเพราะถ้าไม่ได้ท่านนะครับผมก็ไม่มีผมจนปัจจุบันนี้ครับ
นี
อัน่นี้พูดจริงๆครับเป็นจริงเป็นจัง
ท่านเป็นคนส่ง message มาเองว่าเดี๋ยวกลับไปที่โรงเรียนด้วยนะ
แล้วก็มีพวกเราอินส่งมาจากน้องวัดสุทธิมั้ง
เออ
บอกว่า ให้พี่ๆ3คนช่วยไปบอกฝ่ายปกครองของวัดสุทธิด้วยว่าให้ไว้ตัดดองทรงสูงได้แล้ว
เออ
นะฮะก็เป็นเรื่องที่แบบคุยกันสนุกสนาน
ครับผม
เบรกที่เราคุยกันค้างไว้เรื่องของทรงผมเรื่องของการ
กฎระเบียบ
ฉีกๆออกไปบ้าง
ใช
และแต่ละคนก็จะแบบอยากไว้เดี๋ยวนะข้างในมีอะไรขำกันนะครับ
่
ไม่มีครับไม่มีครับ เป็นเรื่องของคนสามคนครับ
อ๋อ
โอ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวบิ๊กคนเดียวครับบิ๊กคนเดียว
ป้า มีคนเดียว
เศร้าเลย
ทำไมแดนพูดอย่างนั้นอ่ะ
คนใจอ่อนนี่เขาแผ่นหายไปใช่ไหมเหลือเพลงอื่นหมดเลยใช่ไหม
รู้สึกแผ่น D2B แตกแล้วนี่ครับเปิดไม่ได้แล้ว
ฆ่ากันกลางอากาศอย่างนี้เลยนะครับ
พูดเล่น เบรกที่แล้วเราคุยกันถึงเรื่องของ ไว้อยากไว้ผมหล่อๆเท่ๆ เป๊ะมากๆเลยเข้าคำถามครับมีคนฝากถามเยอะมากว่า
ครับ อือหือ อ๋อ
นี่ไง
อ๋อ ฮะถามเกี่ยวเรื่องกฎ
Puppy Love
อ๋อ
อะไรนะครับ
ใช่ใช่คือเขาบอกว่าเรื่องของความหล่อเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใคร ในเมื่อตอนนั้นเราหล่อๆแล้วเนี่ยมันต้องมีเรื่องของแบบสาวๆ
อ๋อ
เรื่องของความรักระหว่างวัยเรียน
จิกอะไรเงี้ย
อ่า
รักในวัยเรียนดังจุด
รักอะไรนะรักจึ๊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 กอ๋อจุ๊กจิกจุ๊กจิก
ผมรักจุกจิกจุกจิก จุกจิกจุกจิก
อ๋อหู
มาถึงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เฟื่อนหูฝาดอ๋ออ๋อ
รักในวัยเรียนดังจุดเทียนกลางสายฝน
เอาละ
โอ้โหเน่าเหลือเกิน
คือนอกจากแขกรับเชิญนะครับคุณก็โดนได้เหมือนกันเนาะ
พอแล้วให้ บิ๊กเขาโดนไปคนเดียวพอแล้ว
พูดถึง puppy love ผมว่าต้องมีแหละเนาะเล็กๆให้แต่ละคนเล่าให้ฟังนิดนึงดีกว่า
อ่ะคราวนี้เอาไปที่พี่ใหญ่บ้างดีกว่าโอ้โหเป๊ปซี่ก็อัก <laughs> มีไหมฮะแบบเรื่องของแบบ
มีครับ
เนี่ยเสียงอ่อยๆเนอะต้องถามก่อนว่าแบบ
ก็
ไม่ต้องเสียงหล่อนิดนึง
ว่า
ไม่เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย
แหมพูดถึงความรัก
puppy love เนี่ยจะอกหักไงพี่
โอ
เหรอโอ้ย้
ย
ใครทำบีมหักอกเอ้ยอกหัก
<laughs> ก็เป็นตอนนั้นอยู่ม.ต้นครับผม
มอต้น
ก็ไปแอบรัก
พี่บีมนี่
เพื่อนร่วมชั้น
ชีวประวัติตอนมต้นเยอะเนาะ
เยอะแบบมันช่วงนั้นมันแบบ
ตอนนั้น
อ๋อคือพยายามนึกถึงตอนมต้นไว้เยอะ
นึกถึง ได้เป๊ปซี่ก็มี
ๆเยอะไปสิได้
พี่เป๊ปซี่เลย
สิครับ
คือทีใครทีมันไงพอตามพี่บีมเนี่ยคนอื่นก็จะแบบใส่เต็มที่นะฮะ
คือ D2B นี่ใครล้มแล้วซ้ำครับ
แต่เรารักกัน
แต่เรารักกันครับนี่ขอ confirm เรารักกัน
ได้หน้ายังทำด้วยกันอยู่ใช่ไหม
เราเชื่อฮะเราเชื่อว่าเรารักกัน
ครับให้บีมเล่าต่อได้ยังครับโอเค
ยังไงฮะ เล่าต่อ
โอ้โห
โอ้รักกันเนอะ
ส่วนมากอกหัก
ก็อกหักครับก็ตอนนั้นมีพ่อสื่อไงครับบีมคือเป็นเพื่อนสนิทบีมมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งเขาบอกเฮ้ยเดี๋ยวเป็นพ่อสื่อให้
อืม อืม
นั่นคือแสดงว่าเวลาเราจะจีบใครนี่จะไม่ค่อยจีบเอง
บีม
ไม่ขี้อายใช่ไหม
มันขี้อายครับ
อุ้ย จริงเหรอฮะ
ตอนแรกซ่าเนี่ย
อะไรนะ
พอเจอจริงๆแล้วสั่นๆเลย
สั่น
นี่
ครับบีมก็เป็นคนอบอุ่นครับอยู่ใกล้อะไรก็รู้สึกอบอุ่น
ใจอ่อนใจอ่อนอะไร เดี๋ยวต่อไปต้องมีมุกเข้าเพลงคนใจอ่อน ต่อไปก็จะไม่เปลี่ยนใจ
ไม่คือเราจะบอกว่าเราตามเขาไม่ทันแล้ว <laughs> เขามาบ่อยมาก ตกลงจบยังครับของ
ยังไม่จบครับ
ยังไม่จบ
ยังไม่เริ่มเลยครับ
ยังไม่ก็กัดกันไม่
โอเคยาวเลยยิงยาวเลยพี่บิม
จริงอ่ะ ก็ทีนี้เพื่อนบีมก็เป็นพ่อสื่อให้ครับก็ไปไปมาๆก็สัก
ครับผม
ยัง
อ๋อ
พอสักหลังๆปุ๊บเขาบอกเฮ้ยชอบอะ
เอา
เอาไปเองเลย
เหรอ
จริงเหรอ
จริงเหรอฮะ
ไม่แล้วแบบเราก็ยอมเหรอฮะ
จริง
แล้วไม่ทะเลาะกับเพื่อนเหรอพี่
ไม่ ไม่ ไม่หรอก
ก็คือจริงๆก็รักเพื่อนเหมือนกันใช่ไหม
ก็เลิกคบกันไปก็ไม่เป็นไร
อ๋อ
เขาแยกไปเลิกคบกันไปเลยเหรอ
แต่ไม่โกรธไม่โกรธใช่ไหมแต่เลิกคบเฉย
ไม่โกรธไม่เคยโกรธแต่เลิกคบเป็นก็เลิกคบไงก็
อ๋อแค่เลิกคบนิดเดียวไม่เป็นไร
นิดเดียวไม่เป็นไรแค่นี้
อื ม
ดีนะพี่บีมได้ใจกว้างอะเนี่ย
เราคุยกันได้ให้เราคุยกันได้ใช่ไหม ล้อเล่น
เขาจะต่อย ไม่ใช่หรือ
คือผมขอออกไปข้างนอกก่อนนะ บรรยากาศแปลกๆข้างในนี้
แล้วเด็กๆเรามีแบบว่ามีไปเราแอบชอบเขาแล้วเนี่ยเรามีทำอะไรให้เขาแบบประทับใจเราบ้างไหมครับ
อืม อืม
เออ
กิ๊กก็อย่างซื้อของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อือหือ
ซึ่งก็ธรรมดาครับก็อย่างที่แบบว่า เวลาคนแบบว่าแอบรักใครก็แบบพยายามจะให้ของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ฮะ
ของคนนั้นก็คือเงิน
น้องมากับพี่หน่อย
ดูเป็นเสียๆ
มากับป๋าบีมหน่อยแพ้
บิ๊กใช้บ่อยครับอันนี้ ล้อเล่นล้อเล่น
ลูกโยนลูกโยนบิ๊กเอาฟังของบิ๊กดีกว่าถ้าทางจะน่าสนใจ
ผมว่าอย่างบิ๊กต้องให้ดอกบัว
ไม่ใช่
เอา
มัดมาด้วยนะ ไม่ใช่ไอ้นั่นมันให้มาไม่ได้ท้าย
มุกระเบิดพี่ ยังไงยังไงยังมีวิธีในการ
ครับก็มีครั้งนึงครับ
มันวังเวงวังเวง
ตาพี่น่ากลัวว่ะ
วันนั้น ผมก็ได้เดินเข้าไป ก็ได้พบกับ
คิดร้อง
ไม่ใช่ครับก็มีแบบพี่ love ครับมีตอนเด็กๆครับแอบไปชอบแบบพี่สาวเพื่อนอะไรเงี้ยเคยมารับอะไรเงี้ยตอนเด็ก
โอ้
แล้วเห็นเขาแบบ
ยชอบวัตถุโบราณเนาะ
เอาที่เคยเล่าไง
อุ้ยเขาแบบเขาน่ารักครับอะไรเงี้ยตอนเด็กๆก็แบบเห็นเขาแบบ
อ๋อ จำได้ไหมครับเขาชื่ออะไรครับเพื่อนคนนั้นเอาเพื่อนคนนั้น
อุ้ย จำไม่ได้แล้วครับ
นี่
เขายังคบกับเขาอยู่ครับ
เป็น
นี่อ๋อยังคบกันอยู่
นี่ เป็นรุ่นพี่ใช่ไหมฮะ
อะไรประมาณนั้นฮะก็เห็นแบบอุ้ยเขาหมวยถูกใจ
ถามมวยถูกใจ
แสดงสเปคเลย
เขาหมวยถูกใจใช่เลย
อ่า
ไม่ใช่แบบ
นี่เคยเล่าเรื่องนี้นี่แต่เดี๋ยวบอกว่าตอนนี้แต่งงานแล้ว
ไม่เคย ใช่คือตอนนี้เขาแต่งงานไปแล้วครับ
เอาจริงเหรอ
จริงๆครับ
คิดดูเด็กเด็กแค่ไหนครับตอนนั้น
แหมใช่สิคุณก็โตจังเลยนะแหม
ใช่ เออ
ไม่ก็ต่อเข้าไปพี่พิมถามก็ต่อเข้าไปตอนอายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้คุณ เออตอนนั้นเด็กนะ
อ๋อตอนนั้นนะก็อยู่ประมาณอนุบาล3
โอ้โห
โอ้โห
อนุบาลสามนี่รักแล้ว
ไม่ไง ไม่เราแอบแบบเห็นเขาสวยอะไรอย่างนี้ไงแต่เรายังไม่รู้จักความรักกันจริงอะไรอย่าง
อ๋อ
เขาแต่งงานแล้วยังคิดยังไงอยู่ป่ะครับ
นี้ฮะเราเห็นแค่แบบรูปลักษณ์ภายนอก เขาแต่งงานไปแล้วคิดทำไมล่ะครับ มันเป็นบาปนะครับ
อันนี้จะดูผิด
มันเป็น puppy love ไงบางทีมันยังฝังใจ
ต้นงิ้ว
อ้าวแล้วลำบากใครอ่ะ
อ๋อโอเค
อันนี้ ดูผิดศีลนิดนึงนะฮะข้อส่งข้อสี่นะฮะ
อันนี้เป็นสิ่งไม่ดีครับอันนี้ไม่ดีครับอันนี้ไม่ดีครับ
ครับผมก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารัก puppy love เห็นใครน่ารักก็แอนิดนึงนะครับแล้วก็จบจะจบเรื่องของ
ใช่ครับ
puppy love ไว้
ครับได้
อืม
ขนาดนี้
ดีดีครับ
แต่คนที่มี puppy love นี่แดน
ได้
คือ
เสริมนิดนึงเนี่ยเรื่องเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
บีมรออยู่
พี่บีมนี่ปั๊บไปเรือไปยัง
ปั๊บไปแล้ว
ไปแล้ว
puppy love
ไม่ก็พูดให้มันแบบ
ไม่ใช่
puppy love
เออ
แล้วก็พี่บิ๊กเนี่ยอายุเท่าไหร่นะ
เสริมนิดนึง ฮะพี่อะครับ
ตอนรักครั้งแรกเลย
แล้วก็โอ้อนุบาล3ไม่รู้เท่าไหร่เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอรู้รักเร็วอะเนี่ย
ระแดนนะครับ
ไม่เราต้อง
ระแดนนะครับ
อนุบาลหนึ่งเนี่ยโอ้โห้
แดน โอ ย แดนนี่เกริ่นเยอะนะ
คือ พยายามจะเฉยชัยครับแต่พี่ๆก็จะพยายามดึงน้องเข้ามาเพื่อที่จะได้
แดนเร็ว
เออ
ล้มและกระทืบ
เออ
อ่ะ
ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วตั้งแต่ตอนลอกข้อสอบ
น้องแดนน้องแดน
กระทืบเลยเหรอ โหดไปหน่อยไหม
เสริมนิดนึงกระตึ๊บ
ก็แดนรักครั้งแรกไม่เขาเรียกว่า ชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งตอนประมาณอนุบาลหนึ่งครับ
นี่ เด็กกว่าอีกโอ
นี่ เดี๋ยว้อนุบาลหนึ่งนี้เริ่มรู้จักเรื่องของความรักแล้วเหรอ
โอ้ยโถเอ้ย
นี
ก็ส่วยเฉยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาน่ารัก
ก็เขาสวยเขาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ไปขอจับมือเดินไปด้วยกัน
โอ้โห
ไม่ตอนเด็กๆคือไม่คิดอะไรครับ
ไม่ใช่ดิไอเขาอะไม่คิดอะไรแต่เราอะ
ไม่คิดอะไรไปขอ
แต่ไม่คิดนะ
ไม่คิดแล้วไปขอเขาจับมือไหม
ถ้าเป็นตอนโตหลัง
นี
นี่
่
ไม่คือแบบตอนเด็กๆคือเดินเข้าไปชื่อ
เสียแล้ว
จำชื่อได้ไหมฮะ
จำได้ครับ
ชื่อ
ชื่อแก้วครับ
น้องแก้ว
เฮ้ยจำได้เหรอ
แก้ว
โอ้โถโถ
เฮ้ยแต่ที่บอกพี่วันนั้นคนละคนออกคนละคนอ๋อ
นี้
อ๋อผิดชื่อเหรอ
คือประมาณไหนคือแบบก็เรื่องน่ารักน่ารักวัยเด็ก ผมว่าทุกคนก็มีแหละครับ
อ่าฮะ
เด็กๆก็แบบเคยเห็นเด็กอนุบาลเขาก็จะมีแบบไป
ครับผม
แล้วดีเจล่ะครับดีเจล่ะครับ
จุ๊บแก้มฮะครับ ฮะ
ไม่เล่ามั่งเหรอครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
คือดีทูบีอยากรู้มั่งอะครับ
ไม่คือเขาจ้างให้มาถาม
เขาถาม
นะฮะ
เขาถามคุณเนี่ย ผู้ใหญ่เขาถามนะก็ตอบสิ
เดี๋ยวนะเราจะไปที่คำถามข้อไหนกันต่อดีล่ะ
เนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาถามกัน3 คนน้องๆอย่างเรานะ
นี่โอ้ยอันนี้ work มากเลย
แหมแก้มแดงเลยนะคุณ
วีรกรรม วีรกรรม
อ๋อ
วีรกรรมครับ
ได้ยกยอดไปแล้วกันนะ วีรกรรมเด็ดๆดีกว่าตอนเด็กๆผมเชื่อว่าตอนเด็กๆมันมีแบบอะไรเยอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรักเรื่องของการเรียนใช่ไหมวีรกรรมเด็ดๆเด็ดๆอะแบบว่าที่แบบคุณพ่อคุณแม่จำฝังใจเพื่อนเกลียดเพื่อนชอบ มีไหมฮะ
อย่างบางคนก็จะแบบไปอยากได้ของเล่นแล้วคุณที่บ้านไม่ซื้อให้ก็จะบอกโอ๊ยดิ้นตามห้าง
อ่าฮะ อย่างผมก็แบบว่าหมั่นไส้ข้างบ้านก็เอากระจกเอาหินขว้างกระจกบ้านแตกเงี้ยเป็นวีรกรรมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นคือตอนเด็กเป็นขนาดนั้นเลย
เด็กๆเด็กๆเขาประมาณว่าเป็นช่างกลตั้งแต่เด็ก ๆ เลย อ่ะอย่างไปที่บีมก่อนละกันอ่ะบีมเป็นมีไหมฮะวีรกรรม
ก็เมื่อกี้ที่พี่พูดมาก็โดนไปเต็มๆแล้ว <laughs> เรื่อง คือแม่เขาสัญญาว่าจะซื้อของเล่นให้พี่
อือหือ
ทีนี้แบบว่า เราก็
มันเป็นเรื่องเศร้า
ไม่คือเสียงบีมค่อนข้างเบานิดนึงไงครับเราก็เลยต้องเงี่ยหูฟัง
มันเป็นแบบเกมคอมพิวเตอร์พี่เป็น
โอเคฮะ อ๋อ
soft เกมคอมพิวเตอร์
เดี๋ยวคนอื่นได้ยินเดี๋ยวคนอื่นได้ยิน
ตอนนั้น แฟมิคอมไม่มันเป็นเรื่องที่แบบว่าบีมแบบว่าอายมากเลย
อย่าไปบอกใคร
อย่าไปบอกใครพี่
มันอาย ยังไงบ้างฮะ
ก็
เราจะรู้เรื่องไหมวะเนี่ย
ผมรอพูดอยู่เหมือนกัน
ไม่ก็ทีก็โอเคก็ทีนี้บีมก็แม่ก็เขาสัญญาว่าจะซื้อให้ใช่ไหมครับแล้ว
เศร้าเศร้า ครับ
อืม
ทีนี้พอผ่านหน้าร้านอะไรเงี้ยแม่เขาไม่ซื้อให้แม่เขาบอกว่ามันยังแพงอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ไปร้านอื่นไหมอะไรเงี้ยบีมก็ไม่ยอมบีมก็ลงไปดิ้นตรงนั้นมันเป็นห้าง
อืม
จริงเหรอลงไปดิ้นเลยเหรอพี่
ลงไปดิ้นเลยร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะ
มันวะ
ตอนนั้นไม่รู้ บิ๊ก <laughs> เมื่อกี้ได้ข่าวบิ๊กโยกใหญ่เลยนะ
เอาลงไปดิ้นอ๋ออย่างนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว
อยากให้เห็นภาพ
นะขนาดนั้นเลยคือเดี๋ยวถามก่อนว่าอยากได้นวมได้มีดอยากได้อะไรไหมครับจะได้แบบมาฆ่าฟันกันไปข้างหนึ่ง
ยืนเต้นท่าเต้งเถิดเทิง
โอเคสรุปก็คือแบบอยากได้ของใช่ไหมแม่ไม่ให้ก็เลยลงไปดิ้นกับพื้น
สรุป ใช่
ซะงั้นอ๋อล่ะโอเค
ซะงั้น
อืม
แม่
ก็จบไปครับสำหรับพี่บีมนะครับ
ก็ครับแค่นี้ครับขอบคุณใจนะ
ครับ
ส่วนของพี่บิ๊กอะครับ
พี่บิ๊กครับ
ครับ
แค่นี้ครับผม
ผมครับ ลง พี่พูดจริงมันอายนะเนี่ยลงไปดิ้นกับพื้นเงี้ยอาย
เอาเหรอ
แล้วพี่บิ๊กอะพี่บิ๊กอะ
ฮะ
พี่บิ๊กอะ
วิบ้าแล้วก็กลับบ้านแล้วค่อยไปดิ้นที่บ้านเลย
อ๋อ
ดูโอ้ย
โอ้เป็นคนรู้จักกาลเทศะเนอะ
ใช่ครับ
รู้จักสถานที่นะฮะว่า
แต่คือดิ้นทั้งคืนเลย
คือไปดิ้นที่บ้าน
อันนั้นบ้านหรือที่ไหนอาอะไรซีอะไรนั่นวะดิ้นทั้งคืน
ไม่ใช่ Are you ready
<laughs> เออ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 เนี่ยนะ
อุ้ยนี่เราตามเขาไม่ทันเลยนะเนี่ย
ไปดิ้นที่บ้านแต่ไปดิ้นในห้องน้ำไง
เอออ่ะ
จอเทปจะตกไหมฮะ
น้องแดน
ครับ
ครับ
อัธยาศัยเราดี
ก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่จดจำของอาจารย์ครับ
ครับผม
ก็คือว่าตอนเด็กๆตอนอนุบาลเนี่ยเขาจะมีให้นอนพักกลางวันไงครับแล้วทีนี้
อืมอืม
ไอ้เราก็ไม่อยากนอนอ่ะ
อืม
คิดถึงแม่คิดถึงพ่อไงครับ
อืม
หนีกลับบ้าน
ก็เลย เอาเก้าอี้ 3ตัวประมาณ3ตัวลากมาค่อยๆลากมา
ฮะจริงเหรอ ครับ
ต่อแล้วโดดลงหน้าต่างอะครับแล้วก็วิ่ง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 ไปที่ทำงานพ่อครับแล้วก็ไปนอนพ่อก็อุ้มแล้วไปนอน
โอ้โห อือหือ
<laughs> แล้วอาจารย์ก็ค่อยอุ้มมารับตอน
วันนี้อันนี้ผมพูดเล่นนะเนี่ยไม่นึกว่าจะหนีกลับหนีได้จริงๆเหรอฮะ
ได้ครับ คือ
โอ้โห
นี่แบบตั้งแต่ตอนนั้นเลยเหรอครับ
มีนันหนี ตั้งแต่ตอนโอ้โห คือตั้งแต่เด็กๆแล้วครับมัน
อืม
ไว้พูดถึงมันก็ไม่ดีเหมือนกัน <laughs> ไม่น่าเล่าเลย
คิดยังไงเนี่ยฮะคิดยังไง
ถล่มตัวเองแท้
อุ้ยจะบอกว่าเท่มากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มรู้จักการโดดเรียนก็มต้นมปลายเนาะน้องล่อซะอนุบาล
ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่อง
ภูมิใจอ่ะ
อะไรที่พูดมานี่ภูมิใจอ๋อคือภูมิใจ
ไม่ใช่
ทำให้ผมนึกถึงหนังเรื่องหนึ่ง
โอเค
Baby Genius
อืม
เป็นแบบเด็กๆแบบเด็กทดลองใช่ไหมแล้วก็หนี
ที่มันฆ่ากันไงที่ปืนยิงหัวกันอ่ะ
อ๋อ ใช่ป่ะที่เป็นเด็กสี่อะไร40กว่าคน
เรื่องนั้นแหละ ไม่ใช่ไม่ใช่นะ
อ๋อไม่ใช่แล้ว
ที่พระเอกชื่อขิงป่ะ
ไอ้เรื่องนั้นแหละไอ้เรื่องนั้นแหละที่หนังมันเขียวๆไง
เรื่องนั้นแหละ
อ๋อแต่ว่า ก็สนุกดี
พอแล้วพอแล้ว น้องแป๊บซี่
มี มีมุกภายในด้วยนะฮะตะกี้พูดเห็นได้ยินพี่บีมพูดถึงเรื่องของเล่นแต่ละ
<laughs> ทั้งของคน
อือฮึ
คนจะต้องมีของเล่นที่ติดใจอยาก
อืม
ชอบตอนเด็กๆของเล่นชิ้นโปรดของแต่ละคนคืออะไร
อ่า อ่า
อืม
รถผู้ชายชอบรถหรือเปล่า อ๋ออย่างแดนนี่ชอบพวกแป้งพับ
ขอบคุณครับ ขอให้ข่าวเก่าเคลียร์นิดนึงแล้วก็มาเล่นกันใหม่ครับ
คืออันเก่าไม่เคลียร์แล้วทับเข้าไปอีก
ครับเข้าไปอีกก็หมดเลย
อ่าจริงๆจริงๆล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ของพี่บีมครับอะไรตอนเด็กชอบเล่นอะไร
ของพี่ว่าเป็นเกมคอมพิวเตอร์ครับผม
โอ้โห
นี่โอ้โห
โอ้โหแล้วเขาบ้านรวยตั้งแต่เด็กแล้วไง
ไฮไฮแต่เด็กอ้าวไม่ใช่ไม่ใช่ไงแฟมิคอมไงไม่เคยเล่นเหรอคุณ
ฮาโซ อ๋อ
แฟมิคอมอ่ะมาริโอ
ไม่เคยครับพี่
อ่
เล่นมัน
อะไรอย่างงี้
โอ้ใช่ใช่สมัยก่อน
า
เออ
ที่มันจะเป็นจอยสีชมพู
Nintendo
อ่า Nintendo
ม่วงๆ โอ้ยสมัยก่อนเท่มากหลาย
Nintendo Nintendo
ครับ
คนอยากได้
เท่มาก
มันจะมีคอนทรา
อืม
ขอแม่แบบร้องไห้หน้าฮะ
อ๋อที่ไปดิ้นมาเพราะไอ้นี่ใช่ไหมครับอันนี้
ที่ไปดิ้นก็ไม่เนี่ย เลยชอบมากเป็นพิเศษนะครับ
นี่นะครับ
ติดไว้ครับ
ตอนนี้ก็เป็นอะไรนะ Play 2 Play
Play 2
ตอนนี้ก็คือถ้าไม่ได้ก็จะไปดิ้นเหมือนกันเออหรือเปล่า
2 อันนี้ก็ต้องนิดนึงนะฮะดึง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 
ตึมตึมตึม
น้องแดนของเล่นครับตอนเด็กๆที่ชอบหรือชอบตอนนี้
ลิปสติกครับ
ลิปสติก นั่นไหนบอกว่ายังไม่เคลียร์ไงคุณ
เอ๊ะมัน
ไปไป
เอาจริงๆตอนเด็กๆนี่แดน มันไม่ค่อยจะมีของเล่นนะเพราะว่าตัง
ไปเลยว่ามาก้านกล้วย
ไม่ใช่เงินไม่ <laughs> จริงๆนะ
จริงป่ะ
ตุเลงตุเลงตุเลง
เอ้ยก็มีพวกคุณ
เอาเหรอ
มีพวกมาก้านกล้วยแล้วก็
เอาผมก็เล่นมาก้านกล้วยผมก็เล่นนะ
เอาก้านกล้วยมาทำเป็นปืนนะครับปับ
เออแล้ว
อ่าใช่ใช่
มันจะดังแป๊ะแป๊ะฮะ
มันทำแบบปับปับ
<laughs> ปับปับปับ
มันไม่ดังแปลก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 อ่ะ
มันดังแปลกแปลกนะ
เอาดังแปลกๆเหรอครับเอามาทะเลาะกันเลยดีกว่าไหม
เออ เอาเดี๋ยวมา
เอ้ย มันจะมีของเล่นเท่ๆไหมครับที่อย่างน้องแดนอยู่ สุพรรณใช่ไหมเขาจะมีของเล่นแบบเก๋ๆไหมครับ
ครับ
fever สุดอะตอนเด็กๆไงแบบ
ของเออ มีไหมมีไหม
ในหมู่แบบเด็กๆสุพรรณเขาฮิตกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น
เออ
สุพรรณน่ะอ้อยเยอะเอาอ้อยมาเล่นหรือเปล่า
ที่เท่ๆเหรอครับ
เอาอ้อยมาแทะกินกันอะไรเงี้ย
ครับผม
ก็เป็นไอ้นี่ฮะเอาไม้ไผ่มาเหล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 าแล้วก็หาอะไรมาทำเป็นเอ็นแล้วเป็นธนูอะครับ
อ๋อ
ตอนนั้นใคร
อ๋อ
เฮ้ย
ถือธนูนี่เท่
เจ๋งนะ
อ๋อยิงคนเปล่า
ยิงที่ดีไงฮะ
อ๋อเหรอครับ
เออ เออ
เป็นของเล่นที่ทำกันเองอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอือหือ
ทำเองครับแล้วก็มีว่าวด้วยครับว่าว
อืม
นี่ก็
ทำว่าวใช่ไหม
ใครทำขึ้นสูงนี่ก็เท่สาวติด
ทำว่าว เล่นว่าว
อืม
ตั้งแต่เด็กเลย
ตั้งแต่เด็กเลย
แล้ว
เอ๊ะ
เอาไปยิงอะไรกันนะครับน้องแดน
อะไรครับ
ทำธนูไปยิงอะไรกันนะครับ
ไปยิงพวกต้นกล้วยอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
มันคือจะมีแบบว่าตั้งแต่ละจุดจุดจุดไว้ใช่ไหม
ครับครับครับ
อืม
แล้วแข่งแล้วมันสนุกตรงไหนครับอย่างเกมของพี่บีมเนี้ยก็จะแบบโอ๊ยตะลุยไปตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแล้วยิงธนูมันแบบเล่นเกมกันไงครับวัดกันอ๋อ
มันแม่นไงครับ ความแม่นยำไหมครับ
อือหือ
อืม
แสดงว่า
คือยิงปุ๊บโดนปั๊บ
อ่า
อ๋อ
ที่นั่นเนี่ยจะเน้นของเล่นที่แบบทำกันเอง
ใช่
อืม
นะฮะโอ้โหเยี่ยมเยี่ยม
ใช่ครับ
ดีนะผมว่าดีนะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
คือว่ามันดีไงครับเพราะว่ามันไม่ตังไง
ไม่ใช่คือมันดีว่าเราทำเองเราภูมิใจใน
ใช่
อ๋อ
ฝีมือที่เราทำ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าจะสนับสนุนกันเลยเนี่ยสองคนนี้
เออใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วตอนนี้ยังเก็บธนูคันนั้นไว้อยู่เปล่า
อ๋อ มันหักไปแล้วครับ
อืม
เพราะว่าดันยิงไปโดน หัว ของคนแถวบ้าน
แล้วคนแถวบ้านก็มาจับหัก
ใช่ครับ
นี่คือไม่รู้นะครับพูดจริงพูดเล่นกันเลยไม่รู้กันเลย
แล้วน้องบิ๊กครับของเล่นน้องบิ๊ก
ครับผมบิ๊กครับ
อืม
คือจริงๆก็จะเป็นทำเองนะเหมือนของน้องแดนฮะแต่ผมเป็นลูกคนเดียวฮะจะไปเล่นกับคนอื่นก็ไม่ได้พ่อแม่ค่อนข้างจะห่วงนิดนึง
ก็เลยยิงตัวเองเลยครับ
ก็เลย
เล่นตุ๊กตา
ก็ จะเป็นแบบดินน้ำมันครับจะเป็นดินน้ำมัน
ก็ตา
อ่า
คือจะซื้อดินน้ำมันมาหลายๆก้อนเนี่ยแล้วจะปั้นแบบเป็นรูปร่างต่างๆแบบหลายๆหลายๆตัวเลยมาสู้กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ได้ครับ
ทำเป็นแบบเหมือนแบบดูแบบเหมือนกับเราดูวิดีโอแบบไอ้พวกมดแดงอะไรเงี้ยมาสู้กันตายๆเป็นตอนๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
คือจะเล่นเองอย่างนั้นครับ
ผมก็เคยเล่นอย่างนี้นะ
มีแบบ มีเคยแบบว่าเล่นแบบว่าลูกข่งลูกข่างมีไหม
อ๋อมีลูกแก้วไหมฮะดีลูกแก้วตอน
อ๋
อ๋อ
เด็กๆ fever สุดๆครับ
อ อืม
ยอด
ในหมู่วัยรุ่น
เป็น เออเยอะเหมือนกันพูดถึงมีทอยเส้นไหมมีไหมตุ๊กตุนตุ๊กตุน
ตบติ๊กเกอร์เขี่ยติ๊กเกอร์
เออตบติ๊กเกอร์
ใช่
ใช่ไหม
ช่วงรุ่นผมตอนประถมใช่ไหมเขาจะมีสมุดติ๊กเกอร์การ
รุ่นผม
อ่
แปะอ๋อ
ใช่
า
รุ่นพี่บิมอาจจะไม่มีเข้าใจ
มีรุ่นพี่ก็มี
อ๋อเหรอเขามีเหรอ
เอ้ยขอด้วยดิ
อ๋อโอเคก็จะมีแบบเล่นไพ่ตบไพ่กัน
เล่นพี่บีมเล่น
มันจะแถมมาจากขนมกล่องละ5
อะไร
บาทแล้วสมัยนั้นก็จะ
โดเรมอนครับจำได้โดเรมอนครับผม
อ่าใช่
อืม
มันจะมีแบบพวกกาก้า
อ่าไม่ใช่
พี่ บีมเล่นอาจจะเล่นพวกมอนซ่อนผ้าหรือเปล่าฮะ
ไม่ใช่
พี่บิม
คือวันนี้พี่บีมจะโดนลุมเรื่องของการเป็นอาวุโสนะฮะ
มอนซ่อนภาพตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
หาตุ๊กตาอยู่ข้างหลังเอ้ยร้องไม่เป็นพี่ผมร้องไม่เป็นไอ้โน่นไปนี่
มาแล้วนิดนึงว่าจะบอกว่าทำไมเวลาผ่านไปเร็วจังเลยเดี๋ยวไปเบรกสักครู่หนึ่งดีกว่า
ครับผม
นะครับสรุปว่า เบรกที่แล้วที่เราบอกว่าเราจะมาถามคำถามที่น้องๆฝากมา
เลยยังไม่ได้สาระอะไรเลย
วันนี้ธีมของวันนี้คือคุยอย่างไม่มีสาระ
นี่
เราจะคุยกันเรื่องไร้สาระนะครับเพราะฉะนั้นจะไม่เจอความเป็นสาระในคืน
แต่เรามีแฝงนิดๆไง
ไม่แต่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องที่ไร้สาระนะ
นี
ใช่ไหมจริงๆแล้วผมเป็นคนพูดมีสาระครับ
่
ครับ
เอาคุณไม่ใช่คนใจอ่อนนะ
โอเค
ไม่น่าเชื่อเลยว่าต่อหน้าพวกพี่ๆเนี่ยน้องๆจะเอาจะต่อเข้าเพลงให้นะเนี่ย
ไหนๆเห็นปูมาซะนานเอาซะหน่อย
เออ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อกับ Saturday Once More ครับโดยดร.สมชายผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยแพทย์และเภสัชกรครับ
ผิวสาวไร้สิวเมื่อดูแลบำรุงผิวอย่างถูกวิธีครับ
หยุดได้ไหม วันไหนก็ไม่ต้องมาหาอย่าเอาสายตาอย่างนั้นมามองให้หวั่นไหว เธอก็รู้ว่าฉันมันใจไม่แข็งเท่าไร หัวใจ มันอ่อนให้เธอทุกที ก็ยอมรับ เธอทิ้งกันไปสักกี่ครั้งในใจก็ยังรักยังแค่เธออยู่ดี แต่พอแล้ววันนี้มันควรจบสิ้นกันที ขอแรงเธออย่าเข้ามารบกวนไม่ต้องมาเจอได้ไหม เพราะฉันมันคนใจอ่อนห้ามใจแล้วฉันห้ามจนอ่อนใจ เหน็ดเหนื่อยกับความสับสน พอรู้ว่าต้องทน ไม่ได้เข้าใจไหม ฉันขอเธอได้ไหม อย่าพบกัน กลับไปนะ วันนี้ฉันคงต้องใจร้ายต้องทำแข็งใจ ขอร้องให้เธอไปจากฉัน ตัดใจนะ เพราะฉันก็ต้องตัดใจเหมือนกัน ต้องการให้มันจบแค่ตรงนี้ กลับไปนะ ไม่ต้องมาเจอได้ไหม เพราะฉันมันคนใจ อ่อนห้ามใจแล้วฉันห้ามจนอ่อนใจ เหน็ดเหนื่อยกับความสับสน พอรู้ว่าต้องทน ไม่ได้เข้าใจไหม ฉันขอเธอได้ไหม อย่าพบกัน กลับไปนะ วันนี้ฉันคงต้องใจร้ายต้องทำแข็งใจ ขอร้องให้เธอไปจากฉัน ตัดใจนะ เพราะฉันก็ต้องตัดใจเหมือนกัน ต้องการให้มันจบแค่ตรงนี้ โอ้ โห ไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไป